เอาใจสายเก๋งเล็กกับคันนี้เลยค่ะทุกคนหา Suzuki Swift สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลย และสีแดงๆแบบนี้มักจะมาพร้อมกับโปรแรงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้นะเนเน่มาจัดโปรโมชั่น 0% ให้เลยนานถึง 12 เดือนค่ะ คันนี้นะลูกค้าจ๋าจากปกติผ่อนอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ จากปกติผ่อนอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยจากที่รักจ๋าวันนี้คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,200 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 5,200 บาทเท่านั้นค่ะ 1 ปีแรกนะจ๊ะ ย้ำว่า 1 ปีแรกนะคะ คันนี้นะราคาตัดสดอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะ ราคาตัดสดนะคะอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นรถปี 2017 ที่สีสวยมากนะ ใครที่ชอบเก๋งเล็กๆ ประหยัดน้ำมันเครื่อง 1.2 นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ สีแดงๆนะ กระจังหน้าสีดำนะคะ เหมือนรวงผึ้งนะคะ โชว์โลโก้ตัว Suzuki นะคะ ที่เป็นตัว S เป็นตัวโครเมียมนะ ตาไฟนะคะ ใสๆแบบนี้เลย ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟซีนอนนะจ๊ะ และด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะจ๊ะป่ะเนี่ยตามเนเน่มาเนเน่จะพาไปดูข้างๆรถค่ะ คันนี้นะเป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบจากซูซูกิมาให้แล้วนะคะ เป็นล้อกระทะมีฝาครอบจากซูซูกิมาให้นะ คันนี้นะคะเนเน่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วอยู่ที่ด้านข้างรถนะจ๊ะ เมื่อมองขึ้นไปนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถจ้ะที่รักจ๋า คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และคันนี้นะ สีแดงเนี่ยสวยมากนะ เป็นสีแดงที่สวยมากๆเลยนะคะ และใครที่จองรถกับเนเน่วันนี้จะเอาไปเลยค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะ สีแดงสวยๆแบบนี้นะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ มองมุมไหนก็สวยทุกคนขับไปตรงไหนโดดเด่นแน่นอน บอกเลยว่าโดดเด่นแน่นอนนะคะ คันนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านบนนะ อยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้และที่สำคัญนะคะ เห็นรถเล็กๆแบบนี้อย่าเพิ่งไปคิดว่าน้องจะใส่ของได้น้อยนะ จริงๆแล้วน้องใส่ของได้เยอะมากนะคะ จริงๆแล้วน้องใส่ของได้เยอะมากนะ และที่สำคัญถ้าสมมุติว่าเราเป็นวัยรุ่นที่กำลังขายของนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ขนของไปส่งแบบตามไปรษณีย์เนาะของเราไม่อยากโดนฝนเนาะช่วงนี้ฝนตกเยอะใช่ไหมคะ นี่จ้ะถ้าของเราขายเยอะใช่ไหมจ๊ะพับลงไปเลยค่ะ พับลงไปเลยจ้ะเพื่อให้ใส่ของได้เยอะนะคะ เอาไปขายเอาไปส่งของได้เลยดู ทำมาหากินได้รถเล็กๆก็ทำมาหากินได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ รถประหยัดน้ำมันนะคะรถคันเล็กๆแบบนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนนะคะ เข้าตลาดได้หาที่จอดได้ง่ายด้วยเวลาเข้าไปแบบ สมมุติว่าเราจะไปพวกเคอรี่ไปแฟดไป J&T นะทุกคนแล้วหาที่จอดยาก ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง มันหาที่จอดยากจริงๆ เวลาเข้าตลาดเนี่ย เอาไปเลย นี่คันเล็กๆขับเข้าตลาดง่ายๆ แล้วเมื่อกี้นะคะ อย่างที่เนเน่พับให้ดูเนาะว่าน้องนะคะสามารถ วางของได้เยอะใช่ไหม แล้วถ้ามันมีคนนั่งเราก็แค่เอาขึ้นมาง่าย ๆ แบบนี้เลย เอาขึ้นมาง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไปกันต่อค่ะที่ฝั่งของคนขับค่ะ มาเลยมาเลยตามมาเลยให้ดูเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start ทุกคนกุญแจ smart keyless นะจ๊ะหุย กว้างไหม กว้างมาก เห็นหุ่นอย่างนี้ก็กว้าง เอ้ยบอกว่ากว้างก็คือกว้าง ให้ดูทุกคนอ้วนขนาดนี้ยังเหลือพุงไม่ต้องเอามาช่วยขับนะคะไม่ต้องเอาพุงไปช่วยขับเลยพื้นที่เหลือเฟือ และที่สำคัญ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายเป็นเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะขับง่ายๆเลยขับเข้าตลาดกันง่ายๆเลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อที่เลขไมล์ค่ะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 86,538 กิโลเมตรค่ะ 86,538 กิโลเมตรโอ้ยเลขไมล์น้อยรถปี 2017 เลขไมล์หน่อยๆเลยนะจ๊ะอยากได้รถคันนี้เล็กๆแบบนี้ราคาเบาๆแบบนี้ต้องจัดค่ะคันนี้นะเป็นรถปี 2017 ค่ะ Suzuki Swift ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะราคาตัดสดอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ และที่สำคัญจากปกติผ่อนอยู่ที่ 6,900 จากปกติผ่อนกันอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะจัดโปรโมชั่นให้เลยเหลือแค่ 5,200 บาทเท่านั้นจ้ะเหลือแค่ 5,200 บาทเท่านั้นนะ1ปีแรกผ่อนแค่นี้ถือว่าเบามากเลยนะจ๊ะและคันนี้นะเรทเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะที่คิดให้เรทฟรีดาวน์นะเนี่ยให้ดูเลยจ้ะห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่อง 1.2 ค่ะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะและที่สำคัญคันนี้คันหน้าเดิมๆเลยนะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีรอยขันน็อตเลยนะให้ดูสิไม่มีรอยขันน็อตเลยนะถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะคะต้องรีบโทรหาเนเน่เลยนะจ๊ะเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอค่ะ เบอร์โทรเนเน่อยู่ที่หน้าจออยากได้ Suzuki Swift สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ไปไว้เป็นเจ้าของนะคะต้องรีบโทรเข้ามาค่ะและที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดโปรดีๆแบบนี้นะคะรถสวยๆแบบนี้ด้วยต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยนะคะและที่สำคัญลูกค้าจ๋าเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะต้องนึกถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ